สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ วันนี้รายการข้าไปกับไพ
สวัสดีค่ะ
เขาอยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่วัดหนองปลาขอ
หนองปลาขอ อันนี้
จังหวัดลำพูน
อยู่ที่ลำพูนเนาะ เป็นครั้งแรกเลยเนาะที่เรามาถึงเนาะ
ใช่
แต่
ให้ไปก็ไป
ใค่ไปก็ไปแต๊นะครับ มีเวลาแค่น้อยเดียวเนาะ เราก็สามารถ เปิ้นฮ้องว่าทำบุญหรือว่ามาแอ่วมาอย่างใดนะครับ
ใช่
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะครับ ของวัดหนองปลาขอนะครับ ว่าเป็นจะใดนะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดแมสนะครับ เพราะว่ามันได้มีคนเนาะ และเป็นพื้นที่โล่งเลยนะครับ พื้นที่เปิด เดี๋ยวจะปาไปดูของยักษ์ ใผบ่เกยหันเนาะ เจื้อเด้อ ตามผมมา ไปตี๋ฆ้องยักษ์ให้ผ่อท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดู ดู นี่ไม้ตี๋ฆ้องท่านผู้ชม ดู โอ้โห เนี่ยครับท่านผู้ชม หันหรือยังครับ นี่เป็นก๋องยักษ์นะครับ ที่วัดหนองปลาขอ จังหวัดลำพูนนะครับผม ใกล้ๆ นะครับ มาตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็น อันนี้เหมือนที่ข่วงสืบชะตานะครับ อ๋อ อันนี้น่าจะมีแบบใผจะทำพิธีสืบชะตาสะเดาะเคราะห์นะครับ เปิ้นน่าจะทำตรงนี้นะครับเนาะ เป็นพิธีสืบชะตาเนาะ อันนี้เป็นต้นโจก ต้นเงิน ต้นทอง ต้นมะหนุน ต้นบะป๊าว ครัวสืบชะตานะครับเนาะ ไม้ก๊ำ ไม้หยังต่างๆ นะครับเนาะ ตามประเพณีล้านนานะครับเนาะ เตียนสืบชะตา บาตรน้ำมนต์โอ้นี่คืออันนี้สำหรับทำพิธีสืบชะตาแน่นอน นะครับเดี๋ยวเอาไปดูเจดีย์ตั้งหลัง เอาไปดูเจดีย์ตั้งหลังนี่ครับ
ตรงนี้เปิ้นปลูกผักไว้ตัวนะ
อันนี้ผักกาดเนาะ ผักกาด ตัดโอ้
ถือว่าเปิ้นใจพื้นที่
เจ้าพื้นที่ได้สุดยอดมากนะครับสวนครัวสมุนไพร ในสวนธรรมวัดหนองปลาขอนะใครรู้จักวัดหนองปลาขอนะครับคอมเมนต์ได้นะครับเคยมาแล้วห้อง นะครับ อ๋อนี่เป็น มี เมนเผาศพไว้ในวัดนี่เลย บ่มีรั้วอย่างสั้นสักอย่างนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ พระพุทธ เพื่อวัดนะครับได้อยู่ข้างหลัง ก็ถือว่าเป็นจัดวัดวาอารามได้ดีนี่น่าจะเป็นพระธาตุ โอ้ในนี่เหมือน <coughs> เนี่ยโอ้นกยูงนี่สวยมากท่านผู้ชม ดูครับ นี่เราเข้าในนี้เราต้องใส่แมสนะครับเราเพราะเป็นสถานที่ปิดละ ใส่แมสก่อน อันนี้ ขอเชิญปิดทองพระต้นแบบหลวงพ่อใหญ่ อันนี้ก็เพราะว่า เป็นต้นแบบของหลวงพ่อใหญ่ เนาะ ปิดทองชุดละ19 บาท เงินสดไหม นี่นะครับ นี่ ต้นแบบนะครับของ หลวงพ่อใหญ่นะครับ เพื่อมาปิดทองกันนะครับเนาะ ครับมา ขอพรนะครับกันได้นะครับเนาะที่วัดหนองปลาขอนะครับเนาะ หรือว่าใครอยากจะร่วมทำบุญนะครับเนาะ หรือว่าใครอยากจะร่วมทำบุญนะครับ ท่านสามารถนี่เลยครับผมนี่ นะครับ เชิญร่วมทำบุญถวายปัจจัยค่าน้ำค่าไฟวัดหนองปลาขอนะ ที่หมายเลขบัญชีนะครับ 020033979 500นะครับ ท่านสามารถมาได้มาที่นี่นะครับ แต่ท่านสามารถกราบไหว้ณตรงนี้ได้แล้วก็ สามารถร่วมทำบุญได้นะครับ นี่ นะครับ นี่นะครับ คนหน่อยยัง บัญชีธนาคารร่วม บุญออนไลน์นะครับ5 บาท 10 บาทนะครับ ก็ทำบุญกันได้ครับ โอเคเดี๋ยวอย่าไปดูที่อื่นต่อนะครับ
ปกติไหน โอ้ คนมาเห็นมาหลายคนละ
ครับ เข้าไปกับไพ อันนี้เรา EP จะได้แล้วอะ
EP 3
กว่าไป 4 แล้ว
เหรอ
EP 4แล้วนะครับ EP 1 EP 2นี่หม่อนชมตะวันเนาะ EP 3ไล่ลาบลุงรัก EP 4นี่ วัดหนองเหรอ หนองปลาเหรอ
ปลาขอ
หนองปลาขอ ท่านผู้ชมคนไหนเคยไปบ้างครับ วัดหนองปลาขอแต่กี้ได้ยิน ชาวบ้านเนาะ ที่มาขายครัวอยู่หน้าวัดนะ ก็บอกว่า วัดนี่เป็นอันดับที่1เอ้ยไม่ใช่อันดับที่5ของประเทศเลยนะ ไม่ใช่เป็นวัดหลวงเป็นวัดน้อยๆวัดธรรมดานะ ได้รับรางวัลไม่ได้วัดมีการแข่งกันด้วยเนาะ รับรางวัลอันดับที่5กัน เหมือนก็จะเป็น สถานที่ท่องเที่ยวเนาะก็แปลงจัดดีนะครับอย่าง ตามคลิปนะครับตอนที่ได้ถ่ายคือกับ
1 ใน 5ของลำพูนค่ะ
1 ใน 5ของลำพูนแต่ติดในอันดับของประเทศเนาะ เป็นวัดน้อยๆเนาะ น้อยๆแต่การจัดการนี่ถือว่า
สะอาดสะอ้าน
โอเค เนาะ แต่ที่อลังการในวัดนั่นคืออย่าง
ของ
โอ้โห กองใหญ่ไปใหญ่แง่วนะครับกองใหญ่ขนาดนะครับของหลวง เนาะ แต่ของหลวงนี่เคยหัน มีที่วัดเจดีย์ก่อน ที่มีไอ้ไข่ไอ้ไข่ เบาไข่ เคยหันนะ ที่วัดเจดีย์
เจดีย์อะไร
วัดเจดีย์ชื่อวัดเจดีย์วัดเจดีย์จังหวัดอย่างก็ใครรู้ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับที่มีไอ้บ่าวไข่นะครับเนาะ
อ๋อ
ไอ้บ่าวไข่ที่มันคือโจกแลบเรื่อง หวยเรื่องยั้งไงนะครับเนาะว่ากันไปนะท่านผู้ชม เอ๊ะครับ รายการเนาะ ใค่ไปก็ไปนะครับ เฮาใค่ไปเฮาก็ไป เฮาใค่มาเฮาก็มานะครับ มันโดยเฮามีก๋านนักเนาะ บ่ค่อยมีเวลาเนาะ มีเวลาสักนิดสักหน่อยนะครับ วันนี้เฮาก็สแวบนะครับเนาะ มาแอ่ว มาทำบุญเนาะ ตี้ละปูนนะครับ ก็ได้นำภาพบรรยากาศของวัดหนองปลาขอนะครับเนาะ มาฝากกับทุกๆ ท่านนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเนาะ รายการใค่ไปก็ไปนะครับ เป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับเนาะ
ใค่ไปก็ไปแต่ดู บ่ได้เตรียมตั๋วสักอย่าง
ไม่ได้เตรียมตั๋วสักอย่าง คือใค่ไปก็ไปครับ รายการของเรานี่แบบเร็วๆ เลยนะครับ เรียลไทม์นะครับ บ่ต้องอะไรอย่างมากมายนะครับ คือความจริงนะครับ ทุกวันนี้ต้องอยู่กับความเป็นจริงนะครับเนาะ
เธอก็บอกฉันก่อนสิ เธอดูสิ
เอา คือเนี่ย ท่านผู้ชมเนี่ยมันชอบดูอย่างที่แบบมันแบบบ่เฟกไง เฮาบ่เฟกอยู่แล้วไง มันต้องความจริง มันต้องไปคือไป สถานที่เป็นอย่างไรอะ ลำก็คือลำ บ่ลำก็คือบ่ลำเนี่ย
จริงเกินไป
อ๋อ ต้องจริง บ่มีการแต่งหน้า บ่มีการเมคอัพใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ ขึ้นรถปุ๊บนี่บ่ฮู้ว่าไปไหนนะครับ บ่ากองไปถึงตี้ เอ๊ะ มันโอเค มันสามารถตี้เอามาหื้อกับท่านผู้ชมได้ดูได้ชมได้นะครับ ก็เอามาทำนะครับ เป็นรายการใค่ไปก็ไปนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ บ่ได้อิงนิยายด้วยนะครับเนาะ อ่ะ จะได้แล้วนะครับ EP นี้ก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับ สปอนเซอร์เข้าแล้วนะครับ สปอนเซอร์เข้าแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ร้านเป็นเอกคาร์แคร์นะครับ แล้วก็ร้านข้าวซอยรสดั้งเดิม ก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดนะครับ บายครัวเป็นเอกตัวเองกันแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่างอันหนึ่งนะครับ เฮียติ๊กรับซื้อน้ำมันพืชเก่านะครับเนาะ ทั่วราชอาณาจักรไทยนะครับ ขอบคุณนะครับที่สนับสนุนรายการของเรานะครับ เล่นเองชงเองเตะเองนะครับ วันนี้โอเค ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับ และใครที่อยากจะเป็นสปอนเซอร์เรานะครับ ก็ยินดีนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ คนดูเฮานักนะครับ อนาคตเนอะ มาเดี๋ยวนี้ก็ต้องขอบคุณนะ ท่านนะ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมคลิปแล้วก็กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดอย่างต่างๆ นะครับ ที่กดหื้อนะครับเนาะ แล้วก็ฝากรายการเรื่องเล่าเอาม่วนไว้ตวยนะครับ เรื่องเล่าเอาม่วน ก็เป็นรายการของหมู่คณะนะครับ เป็นทีมงานนะครับเนาะ มืออาชีพนะครับ ผู้มีประสบการณ์ทางด้านไสยเวท ไสยศาสตร์ต่างๆ ความรู้เกี่ยวกับความเชื่อนะครับ ต่างๆ สนุกสนานครับ มากมายครับ ความรู้เกี่ยวกับตำนาน ตำนานเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ เกี่ยวกับวัตถุมงคล ตี้ท่านบ่เกยฮู้ ตี้ท่านบ่เกยได้ยินตี้ไหน ท่านสามารถเข้าไปดูได้ในรายการเรื่องเล่าเอาม่วนนะครับ หรือว่าแฟนเพจของเรื่องเล่าเอาม่วนนะครับ ท่านสายมู สาย เพราะว่าสายมูหรือว่าสายต่างๆ นะ ที่ชอบนะครับเนาะ ที่ชอบในการ เรื่องอะวัตถุมงคลหรือว่าของดี ของดีของบ่ดี ของอาถรรพ์ ของหยัง ของสะปะ ในรายการเรื่องเล่าเอาม่วน รู้สึกว่า EP ต่อไปเนี่ยน่าสนใจขนาดนะครับ EP ที่ผ่านมานี่รู้สึกว่าจะเป็นคุณแม่บุญเรือนนะครับ ตำนานคุณแม่บุญเรือน แล้วก็ตำนานพระคาถาเงินล้าน ซึ่งเหมาะกับยุคสมัยนี้มากเลยนะครับเนาะ ในช่วงสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับเนาะ อย่างน้อยก็ไปช่วยในเรื่องของการเสริมบารมีนะครับ เสริมจิตใจนะครับเนาะ คนเราก็ต้องทำงานอยู่ดีนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นของว่าเอามาเกื้อหนุน เอามาเสริมเข้าไปนะครับ เสริมกำลังนะครับเนาะ ก็ฝากไว้ตวยครับ สำหรับใครที่ชอบดูรายการอาหารก็รายการครัวบ้านๆ นะครับเนาะ ก็อยู่ในช่องของเป็นเอกชวนดูนะครับเนาะ เป็นรายการครัวบ้านๆ นะครับ แล้วก็ช่องเป็นเอกชวนดูเหมือนกันก็คือรายการนี้นะครับ ใค่ไปก็ไป สำหรับ EP นี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ